เขาสิอวดรวยอวดมีก็ซ่างเขาสิทธิ์ของเขาเงินของเขาทองของเขาบ้านของเขารถของเขามื้อใดที่เฮาอิจฉานั่นคือทุกข์ของเฮาบ่แม่นทุกข์ของเขา
พ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์อีกสองตัว ลองดูว่าจะแข็งแรงหรือเปล่า
สุดท้ายแล้วรวยล้นฟ้าปานใดก็แล่นหาความสุขคือกันซุคน ต่อให้เป็นสุขราคาแพงหรือสุขราคาถูก มันก็เป็นความสุขคือกัน ความสุขบ่ได้เกิดอยู่กับคนอื่น มันเกิดอยู่ในใจเฮา สุขที่มันบ่เคยส่ำกัน มักกันคนละอย่างต่างกันคนละแบบ คนรวยสุขกับการใช้เงินตามทางของเขาคนจนสุขอยู่ตามต้นทุน
สักสองทีนะครับเอา
ต่อให้ยากดีมีจนก็สุขได้คือกัน เงินมันแยกชนชั้นฐานะทางสังคมได้อยู่ แต่มันบ่สามารถซื้อความสุขได้ซุเรื่องดอก บ่เจ็บบ่ป่วยพอมีพอกินสุขตามวิถีก็ดีปานใดแล้ว พอเฮาใหญ่ขึ้นจั่งรู้ดีว่า เวลาสำคัญกว่าเงินทอง เงินทองถ้าบ่ขี้คร้านมันก็พอหาได้แต่เวลามีเงินหลายปานใดก็ซื้อให้มันกลับมาใหม่บ่ได้
ใคร สนใจซื้อไปเลี้ยงก็ ผมรับซื้อคืนนะครับ รับซื้อคืนกิโลละหนึ่งร้อยบาท
บ่มีอิหยังสำคัญส่ำครอบครัว ตอนล้มเหลว ตอนผิดหวัง ตอนเจ็บป่วย ก็มีแต่ครอบครัวที่อยู่นำ บ่อินกับความสำเร็จใหญ่โต แต่อินกับความสำเร็จเล็กๆน้อยๆในปัจจุบัน บ่คาดหวังบ่ตั้งเป้าหมายหลายเกินไป
คู่หนึ่งก็
เพราะรู้แล้วว่ายามล้มมันเจ็บปานใด
ขายอยู่ราคาประมาณ
หันมาเบิ่งแยงเจ้าของหลายขึ้นเพราะรู้ดีว่าบ่มีอิหยังดูแลเราดีเท่าเราดูแลเจ้าของดอก
เริ่มต้นที่ ห้าใบแดงนะครับ อายุหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือนคือพร้อมผสม
บ่มียาชนิดใดรักษาเราได้ดีเท่ากำลังใจจากเราเอง การใช้จ่ายก็เปลี่ยนไป ใช้แค่ที่จำเป็น
โอเคครับ
เพราะบ่รู้ว่า